สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook YouTube และ TikTok โหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับทักทายกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ 15:58 น.นะครับนินก็รายงานสดจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้คุณผู้ชมมีการประชุมนะครับคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ โดยมีนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้มานั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนะครับซึ่งก็มีหลายประเด็นนะครับแต่ว่าหนึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจแต่ว่าบุคคลเหล่านี้ก็จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับซึ่งจุดที่ในช่วงนี้ดูจะเป็นประเด็นที่อยู่ในกระแสสังคมนั้นก็จะเป็นเรื่องกรณีของการหายตัวไปของคนจีนนะครับก็ถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่เป็น ทางผ่านของอาชญากรรมหรือเปล่าล่าสุดนะครับการประชุมนะครับคุณผู้ชมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีก็ลงมาจากที่ด้านบนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการอัปเดตยังไงไหมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยที่มุมจอขวามือเนี่ยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับ การประชุมเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับนี่นะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ครับ
นิดหน่อยนะคะว่า ก็มีการหาตั๋วเพื่อจะกลับมาที่เมืองไทยกัน แล้ว ก็จะมีในเรื่องของฝุ่นควันที่เยอะมากนะที่เกิดเหตุนะคะ แต่ว่าถ้าใน Official แล้วเนี่ย ที่รับแจ้งนี่ก็คือ <coughs> มีการติดต่อกับคนไทยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ทั้งบ้านและทรัพย์สินก็ถือว่าปลอดภัยหมดสำหรับคนไทย
ที่รับรายงานมาตอนนี้นะคะ ก็คือมีร้านอาหารหรือมีบางอย่างที่ค่อนข้างพังไปบ้างเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับแจ้งชัดเจนว่าเป็นที่ไหนยังไงนะคะ แต่ว่าเรื่องของตัวคนของชีวิตเนี่ย ยังไม่มีได้รับแจ้งมาแบบนั้นค่ะแต่ก็ให้ทางกงสุลทางสถานทูตนู่นเนี่ยช่วยดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดี แล้วก็คอย support ว่าถ้ามีต้องการความช่วยเหลือของคนไทยเนี่ยณพื้นที่นั้นเราก็เปิดทั้งณที่ LA แล้วก็ที่ไทยด้วยนะคะ ให้ประสานงานกันตลอดเวลาค่ะตอนนี้
นายกครับกรณีเรื่องที่กกตฮะออกมาเตือน
ค่ะ
ของอดีตนายกทักษิณกรณีที่ประธานกกตออกมาพูดถึงการ
พี่เหยียบนี่นะ
ค่ะ
เคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณอาสุ่มเสี่ยงนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทางพรรคเพื่อไทยจะปรับอะไรยังไงไหมครับ
จริงท่านทักษิณก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งนะคะแต่ว่าไปในฐานะ <coughs> ผู้ช่วยหาเสียง ซึ่งยังไงจริงๆแล้ว นโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือว่าของรัฐบาลนะคะมันก็มีในเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างตัวดิฉันเองถ้าจะไปในพื้นที่อะไรก็เดี๋ยวดูตามกฎหมายค่ะเอาให้ถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นอย่างนั้นไป
ท่านนายกครับตอน
เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้
นี้เกิดกระแสคนจีนกำลังแบบว่าหวั่นเรื่องของความปลอดภัยและยกเลิกทัวร์ที่จะมาเมืองไทยครับท่านนายกมีต้องกำชับเรื่องของภาพลักษณ์ยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆมันมีตั้งแต่2-3 ปีมานี้นะคะจะมีกระแสในเรื่องของการปั่นในเรื่องของการ ในกลุ่มของคนจีนว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ มีข้อที่เป็นข้อที่ เป็นเรื่องที่ไม่จริงเยอะนะคะซึ่งทีนี้กำชับดีไปแล้วว่า ถ้ามีเนื้อหาแบบนี้ที่ไม่ใช่ความจริงแบบนี้ต้องคอยมอนิเตอร์เลยนะคะเพราะว่ามันทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียนะคะแต่อย่างล่าสุดอย่างที่ดาราจีนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็คือเป็นเรื่องของข่าวลือไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริง แล้วก็ถูกปล่อยข่าวในเรื่องนี้มาสักพักแล้วเพื่อเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอพี่น้องประชาชนด้วยกันช่วยกันร่วมมือนะคะว่าเรามี connection กับประเทศจีนยังไงมีเพื่อนเป็นคนจีนก็ต้องช่วยกันสื่อสารด้วยอันนี้รัฐบาลก็ดูเรื่องนี้อยู่ค่ะจริงๆไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ค่ะขออนุญาตไปก่อนนะขอบคุณนะคะ
นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ท่านมีภารกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เป็นการอัปเดตนะครับประมาณหนึ่งเดี๋ยวไปคุยกันข้างหลังต่อนะ
ภารกิจอะไรกันบ้าง
ผิดคาดเลยผิดคาดเลยวันนี้
ด้วยความที่ปกติเนี่ยนะครับสื่อที่มาประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ ก็จะบอกว่าโดยปกติเนี่ยนะก็ต้องมาลุ้นเอานะครับว่าจะมีการให้สัมภาษณ์หรือไม่อย่างไรแต่ว่าก็มีการจัดเตรียมพื้นที่ ด้านหน้าเอาไว้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นโพเดียมนั่นแหละนะครับหรือบางที ทางตำรวจเองเนี่ยก็จะออกมาอัปเดตนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแต่ว่าไงก็ตามครับมีอัปเดตมานะครับในทุกๆเรื่องแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ3เคส กรณีของคนจีนนะครับที่หายตัวไปแล้วก็รวมไปถึงจีนปล้นจีนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูที่เคสแรกกันก่อนที่นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับกรณีของคุณซิงซิงดูภาพสักนิดนึงนะครับถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับ กรณีของคุณซิงซิงซึ่งเป็น นักแสดงชาวจีนนะครับที่ก็มีข่าวออกมานะครับหายตัวไปติดต่อไม่ได้นะครับคุณซิงซิงเนี่ยเป็นนักแสดงชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในไทยตั้งแต่ ต้นปีนะครับ3 มกราคมแล้วก็มีบุคคลอ้างว่าเป็นคนของค่ายบันเทิง ของไทยเนี่ยนะครับมารับที่สนามบินสุวรรณภูมิ จากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปพบว่าสัญญาณมือถือของคุณซิงเนี่ยส่งออกมานะครับที่บริเวณชายแดนแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ขาดการติดต่อกับทางครอบครัวไป หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการพยายามในการตามหาก็ไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดอะไรต่างๆแต่ว่าทางการไทยก็มีการประสานไปทางฝั่งเมียนมาและต่อมานะครับกองกำลังกะเหรี่ยงก็ช่วยกันนะช่วยเหลือนายซิงซิงแล้วก็ส่งตัวกลับมาที่ทางการไทยทีนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการมานั่งพูดคุยกันเนี่ยนะครับ ผลเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกทัชชัยปิตะนีลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติในฐานะผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยผลการตรวจสอบเนี่ยคุณซิงซิงนักแสดงชาวจีนเนี่ยนะครับก็มีมติออกมาแล้วว่าการคัดกรองคัดแยกออกมาเนี่ยนะครับคุณซิงซิงเองก็ตกเป็นผู้เสียหายค้ามนุษย์พบว่ามีพฤติกรรมถูกหลอกให้มา casting งานที่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าพอข้ามไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำอาชีพอื่นนะครับฉะนั้นก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองโดยจะมีตำรวจตม.แล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยมาดูแลตามขั้นตอนต่อไปนะครับก็บอกว่า ทางคุณซิงซิงเองก็บอกว่าเนี่ยก็ถูกหลอกให้ไปกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีรถมารับแล้วก็พาไปสถานที่แห่งหนึ่งห่างจากชายแดนไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ถูกบังคับให้ฝึกพิมพ์ข้อความเพื่อหลอกคนจีนด้วยกันแต่ไม่ได้ถูกทำร้ายนะครับก็มีผู้เสียหายหลายรายที่ถูกหลอกมาเช่นกันนะครับ รวม2สถานที่ก็ประมาณสัก60คนครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นกรณีของคุณซิงซิงนะครับก็สรุปว่า ก็มีมติออกมานะครับหลังจากที่มีการคัดกรองก็เป็นผู้เสียหายค้ามนุษย์นะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมก็มีกรณีของคุณพ่อชาวจีน เป็นภาพลูกสาวเนาะนี่นะที่มีการออกมาร้องเรียนนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนเราเองก็มาทำข่าวนี้นะครับคือทางคุณพ่อชาวจีนเนี่ยเขาเอาพาสปอร์ตนะเอารูปมาโชว์เลยบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยเป็นนักศึกษานะชื่อว่านางสาวอูอายุ21ปีก็เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนที่เพิ่งรู้จักได้ประมาณสักเกือบ1เดือนเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ เดินทางมาถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับวันที่6มกราคมแล้วก็ขาดการติดต่อไปในช่วงเย็นนะครับตามที่เราได้รายงานไปนะครับตอนแรกเนี่ยมีการคุยผ่านทาง แชทกับทางครอบครัวอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะติดต่อได้ทางครอบครัวก็เลยต้องออกมาร้องเรียนโดยมีการประสาน ผ่านทางชาวไทยนะครับให้มีการช่วยเหลือก็พาไปแจ้งความตำรวจก็มีการไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งจุดสุดท้ายเนี่ยก็มาเจอว่า จากที่มีการแจ้งครอบครัวว่าจะไปพักที่โรงแรมย่านดอนเมืองเนี่ยก็ปรากฏว่าไปพบว่าไปพักโรงแรมที่ย่านลาดกระบังแต่หลังจากนั้นเนี่ย ที่จุดบริเวณโรงแรมเนี่ยไม่เจอไม่เห็นภาพว่า นางสาวอูเนี่ยนะครับที่มาเดินทางมาจากจีนมากับเพื่อนเนี่ยหายไปไหนต่อแต่พบรถต้องสงสัย3คันอย่างที่เราทิ้งไว้นั่นเป็นจุดสุดท้ายล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็มีอัปเดตมาแล้วนะครับหลังจากที่ตำรวจได้ไปพบ รถยนต์นะครับที่รับนางสาวอู แล้วก็จับได้ว่ามุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยกำลังเร่งติดตามตัวมาให้นะครับ ซึ่งทางคุณพ่อนะครับก็ยังคงเฝ้าติดตามข่าวของลูกสาวนะครับอย่างใกล้ชิดเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวนะครับ ไปที่อีกคนหนึ่งครับคุณผู้ชมปรากฏว่าทาง Facebook World Forum นะครับก็ออกมาอัปเดตบอกว่ามีนายแบบหายไปอีกนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ ทางนายแบบ ชาวจีนนะครับหายตัวไปในไทยมีการแจ้งบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันคล้ายกันนะกับกรณีของคุณสิงสิงนะครับคุณหยางซึ่งเป็นนายแบบเนี่ยนะครับมีการให้ข้อมูลบอกว่าหายตัวไปที่ชายแดนไทยเมียนมาเกือบ20 วันแล้วทางครอบครัวก็มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือโดยทางนายหยางเนี่ยหายตัวไปตอนประมาณสักบ่าย 2ของวันที่ 20 ธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็มีการไล่เรียงไทม์ไลน์กันมานะครับ ซึ่งในจุดนี้เองนะครับคุณผู้ชม ก็มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับโดยทางพลตำรวจเอกธัชชัยจเรตำรวจแห่งชาตินะท่านก็เปิดเผยบอกว่ากรณีที่มีสื่อต่างชาติเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลนายแบบชาวจีนก็คือนายหยางเนี่ยหายตัวไปเนี่ยที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยเหตุการณ์ดูจะไปคล้ายกับกรณีของคุณซิงซิงซึ่งทางญาติของนายแบบคนนี้ก็คือนายหยางเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือบนโลกออนไลน์คือทางตำรวจเนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งสำหรับนายหยางเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลว่า เจ้าตัวเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งว่าผ่านการคัดเลือกออดิชั่นในการถ่ายภาพยนตร์แล้วก็เดินทางเข้าไทย นะมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก่อนจะนั่งรถออกจากสนามบินนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนรถ ซึ่งมีการอ้างว่าทางทีมงานเนี่ยนะครับก็อ้างว่ามีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา จากนั้นนะครับวันที่ 21 ธันวาคม ปีที่แล้วนะครับ นายหยางนี่ก็มีการส่งข้อความมาหาเพื่อนบอกว่ารู้สึกเศร้าแล้วก็ขาดการติดต่อไปจากนั้นเนี่ยนะครับ 29 ธันวาคมนายหยางก็ จะได้วิดีโอคอลกับแม่ก็แจ้งว่าตัวเองปลอดภัยดีซึ่งในวิดีโอคอลเนี่ยนะครับนายหยางเนี่ยสวมชุดสีดำนั่งบนเก้าอี้โดยวางมือบนโต๊ะมีอาการบาดเจ็บที่มุมดวงตาจากนั้นโทรศัพท์ก็ถูกปิดอีกครั้งแล้วก็ขาดการติดต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางญาติก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจจีนแล้วก็ติดต่อกับสถานทูตในไทยแล้วก็เมียนมาเพื่อขอความช่วยเหลือก็ตอนนี้นะครับก็มีทั้งการตรวจสอบ แล้วก็ตรวจสอบทั้งหมดนะครับ อ่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ละกันเดี๋ยวดูคอมเมนต์กันสักหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ก็ 16:09 น.แล้วนะครับทักทายคุณผู้ชมทั้ง3แพลตฟอร์มเลยต้องบอกว่าวันนี้เรามาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มาติดตาม ความคืบหน้ากันนะครับแต่ว่าอาจจะได้อัปเดตไม่มากแต่ยังไงก็ นะ ก็ได้มาติดตามกัน หลายคนก็ตั้งคำถามไปถึงว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนไทยล่ะนะช่วยคนไทยก่อนไหมนะจุดนี้ก็สำคัญมากๆเลยครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าล่าสุดก็มีอีกเคสหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับมี2หนุ่มจีนเขาจะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็มีรถรับจ้างพาไปส่งที่จังหวัดตากเตรียมที่จะข้ามชายแดนแต่ปรากฏเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือได้ทันนะครับก็ทำให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น3เรื่องของการหายตัวไปคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันก็ถูกตั้งข้อสังเกตเอ๊ะว่าตอนนี้เนี่ย เราเองเนี่ยนะครับในไทยเนี่ยเป็นทางผ่านของอาชญากรรมหรือไม่ก็มีการถกเถียงพูดคุยกันมากมายนะครับในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับอยู่2เหตุการณ์ด้วยกันกรณีของจีนปล้นจีนคุณผู้ชมดูภาพสักนิดนึงนะครับก็เป็นเหตุการณ์ จีนปล้นจีนนะครับ2เคสในวันเดียวกันเลยนะครับคือทางตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียหายชาวจีน1คนถูกชาย3คนวิ่งราวทรัพย์เป็นเงิน5ล้านบาทซึ่งจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายก็ได้มีการ นัดนะครับแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตโดยนำเงินสด5ล้านบาทใส่กระเป๋าสีดำมาให้ผู้ก่อเหตุที่บ้านหลังหนึ่งภายในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญเขตห้วยขวางนี่แหละโดยได้วางกระเป๋าเงินบนโต๊ะจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีการนำกระเป๋าเงินหลบหนีขึ้นรถตู้ไปนะครับคุณผู้ชม ผู้เสียหายก็เลย รีบขับรถจักรยานยนต์รับจ้างตามไปแต่ไม่ทันก็เลยมาแจ้งความนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยเบื้องต้นนะครับว่าผู้เสียหายเนี่ยมีการนำเงินสด5ล้านมาแลกเป็นเหรียญคริปโต ระหว่างการเจรจาฝั่งผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าได้โอนเงินเข้าไปยังบัญชีผู้เสียหายแล้วแต่ผู้เสียหายตรวจสอบพบว่าไม่มีเงินคริปโตเข้ามานะครับก็เลยมีการทะเลาะกันตัวของผู้ก่อเหตุก็เลยนะนำเงิน5ล้านหลบหนีไปนะครับเบื้องต้นตำรวจพบว่าภายในกระเป๋าเงินสดที่ผู้ก่อเหตุนำไปเนี่ยผู้เสียหายใส่โทรศัพท์มือถือไว้ แล้วก็มีการระบุ GPS ว่าอยู่ในย่านเขตยานนาวาด้วยนะครับหลังจากนั้นก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมในย่านพระราม 9ผู้เสียหาย2คนซึ่งเป็นชาวจีนนำเงินสด8ล้านมาแลกเป็นเหรียญคริปโตกับชาวจีน4คนโดยระหว่างเจรจาผู้ก่อเหตุได้โอนเหรียญคริปโตไปยังบัญชีหนึ่งที่มีเจ้าของบัญชีเป็นคนจีนและทำหน้าที่เป็นคนกลางในการนัดให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันแต่ว่าระหว่างที่มีการเจรจาเนี่ยผู้เสียหายบอกว่ายังไม่ได้รับโอนเหรียญคริปโตแต่ฝั่งผู้ก่อเหตุยืนยันว่าได้ทำการโอนเหรียญคริปโตไปแล้วจึงนำเงินสด8ล้านบาทไปนะครับทางผู้เสียหายก็เลยมาแจ้งความไว้ นะซึ่งต้องบอกว่าทั้ง2เคสนี้นะครับก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีความคืบหน้าออกมานะครับในกรณีที่ เกิดขึ้นนี้เนี่ยทางพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.ห้วยขวางก็มีการ เปิดเผยนะครับบอกว่าคดีที่สน.ห้วยขวาง2คดีเนี่ยตำรวจสามารถที่จะยึดเงินของกลางกลับคืนมาได้ทั้งหมด13ล้านบาทแล้วก็เก็บไว้เป็นของกลางจนกว่าจะทำสำนวนคดีแล้วเสร็จจึงจะคืนให้แก่ผู้เสียหายนะครับซึ่งโดยสรุปเนี่ยทั้ง2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนายเฉินซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทั้งหมดนะครับโดยก่อนหน้านี้นายเฉินเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัลระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายซึ่งที่ผ่านมาก็มีการซื้อขายกันได้จริงโดยผู้ขายจะต้องโอนเงินดิจิทัลเข้าบัญชีนายเฉินก่อนเนื่องจากให้ราคาถูกกว่าซึ่งทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถนำไปขายทำกำไรต่อได้โดยแผนประทุษกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการซื้อขายกันได้จริงเริ่มจากการซื้อขายหลักแสนบาททำให้ผู้ซื้อและผู้ขายที่เคยให้นายเฉินเป็นโบรกเกอร์เนี่ยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจครั้งต่อมาจึงซื้อเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นจนครั้งล่าสุดเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผู้ขายได้โอนเงินเข้าบัญชีนายเฉินแต่นายเฉินกลับไม่โอนเงินดิจิทัลให้กับผู้ซื้อก็เลยทำให้เกิดปัญหาระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับนะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับก็เลยเป็นจุดที่จะต้อง เฝ้าติดตามกันนะครับวันนี้ก็สรุปว่าไม่น่าจะมีใครมา อัปเดตหรือว่าให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมแล้วแหละนะครับการประชุมก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เลยมีการอัปเดตไปสั้นๆนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวดูใน YouTube กันก่อนนะครับขออภัยดูใน Facebook กันก่อนแล้วกันนะครับ ทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามดูอยู่ใน Facebook ก่อนนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะครับนะแล้วก็หลายคนบอกว่า ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอันนี้เป็น เกิดจากการที่เราเวลคัมนะครับ คุณ SU บอกว่าคนต่างชาติมาอยู่เมืองไทยเยอะมากเลยนะครับก็มีทางที่มาเที่ยวนะก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับ ต่อไปคงจะมีเยอะกว่านี้นะครับคุณ AT บอกว่าน่าสงสารนะครับเดี๋ยวไปดูใน YouTube กันบ้างแล้วกันนะครับวันนี้ก็ยิงไปเลยนะทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทักทายคุณผู้ชมทาง YouTube ที่ติดตามดูในไลฟ์สดของโหนกระแสตอนนี้ด้วยนะครับ หลายคนก็บอกให้ช่วยคนไทยก่อนนะครับ ไหนจะเรื่องเขมรอีกนะครับ คุณตูนบอกว่าอยากให้ยกเลิกฟรีวีซ่านะครับ คือเท่าที่ดูความเห็นมาเนี่ยนะครับในช่วง 2-3 วันมานี้หลายคนก็บอกว่าอยากจะให้ยกเลิกฟรีวีซ่านะครับคุณ GO ก็บอกว่าคัดคุณภาพบ้างอย่าเอาแต่ปริมาณนะครับก็เป็นข้อเสนอต่างๆแล้วก็การแสดงความคิดเห็นนะครับจากคุณผู้ชมที่ติดตามดูในไลฟ์นะครับคุณ PH ก็บอกว่าประเทศเราเป็นแหล่งอาชญากรรมไปแล้วหรอตอนนี้นะเดี๋ยวขยับไปดูใน TikTok กันบ้างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ 16:15 น.จริงๆเรามารอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงนะครับเพราะว่านัดหมายวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีจะมาประชุมเนี่ยนะครับก็มีทางพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับหรือบิ๊กต่ายเนี่ยก็มาร่วมนะครับวันนี้ด้วยนะครับในการประชุมก็มีหลายคนเลยเพราะว่ามีเรื่องของ การโยกย้ายตำแหน่งด้วยนะครับคุณ NU นะครับใน TikTok มาแล้วนะบอกว่าเข้าง่ายเกินนะครับ คุณนุกบอกว่าเพิ่งเข้ามานะข่าวอะไรตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็มาติดตามนะครับเรื่องของคดีนายกจะมีข้อสั่งการอะไรยังไงหรือว่าทางตำรวจเนี่ยตอนนี้นะครับก็เลยมีการอัปเดตกันเพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็มีข่าวเรื่องการหายตัวไปของคนจีนด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเหตุการณ์จีนปล้นจีนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ สวัสดีคุณน้อยด้วยนะครับ คุณ PH บอกว่าเงินที่โดนปล้นตรวจสอบไหมก็ต้องตรวจสอบครับต้องตรวจสอบที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับอย่างที่บอกว่า บางคนก็เสนอว่าไม่อยากให้ยกเลิกนะครับ เจอแล้วครับเจออ๋อหมายถึงว่าเจอถ้าเกิดเป็นเคสของน้องผู้หญิงที่เป็นนักศึกษาอายุ 21 ปีนะครับที่คุณพ่อเขาได้มาร้องเรียนว่าลูกสาวเขาเนี่ยหายตัวไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดก็คือไปพบว่ารถที่ออกจากโรงแรมย่านลาดกระบังเนี่ยนะครับมุ่งหน้าไปทางตะวันออกแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับในรายละเอียดตำรวจกำลังเร่งติดตามนะครับคือข้อมูลบางอย่างเองเนี่ยก็อาจจะเป็นความลับอยู่ในช่วงที่มีการติดตามนะครับก็แจ้งคุณผู้ชมทราบประมาณนี้นะครับทางคุณพ่อเองก็ยังคงเฝ้ารอยังมีความหวังว่าจะได้เจอกับผู้เป็นลูกสาวนะครับก็เป็น3เคสนะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีอีกเคสหนึ่งนะที่ชาวจีนเขาไปเที่ยวเชียงใหม่นะแล้วปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เขาสามารถที่จะช่วยไว้ได้ทันก็เลยไม่ได้มีการเดินทางข้ามชายแดนไปนะครับตัวของคนไทยเองไงก็ต้องระแวดระวังกันด้วยนะครับตรวจสอบกันให้ดีถ้าเกิดว่ามีการชักชวนไปทำงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องดูให้ดีก่อนที่จะเดินทางข้ามไปนะครับหรือแม้แต่บางทีคนใกล้ตัวเองเนี่ยนะครับบางทีมาชักมาชวนก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีด้วยนะครับประมาณนี้นะ ตะกี้เสียงของนายกเป็นไงบ้างปล่อยได้เนาะคุณผู้ชมเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ 16:18 น.เมื่อสักครู่นี้นายกรัฐมนตรีก็มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชนลองไปฟังครับแล้วก็มีประเด็นการหายตัวไปของทางคุณสิงสิงด้วยครับ เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับนี่นะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ครับ
นิดหน่อยนะคะว่า ก็มีการหาตั๋วเพื่อจะกลับมาที่เมืองไทยกัน แล้ว ก็จะมีในเรื่องของฝุ่นควันที่เยอะมากนะที่เกิดเหตุนะคะ แต่ว่าถ้าใน Official แล้วเนี่ย ที่รับแจ้งนี่ก็คือ <coughs> มีการติดต่อกับคนไทยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ทั้งบ้านและทรัพย์สินก็ถือว่าปลอดภัยหมดสำหรับคนไทย
เอ่อ ที่รับรายงานมาตอนนี้นะคะก็คือมีร้านอาหารหรือมีบางอย่างที่ค่อนข้างพังไปบ้างเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับแจ้งชัดเจนว่าเป็นที่ไหนยังไงนะคะแต่ว่าเรื่องของตัวคนของชีวิตเนี่ย ยังไม่มีรับแจ้งมาแบบนั้นค่ะแต่ก็ให้ทางกงสุลทางสถานทูตนู่นเนี่ยช่วยดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดีแล้วก็คอย support ว่าถ้ามีต้องการความช่วยเหลือของคนไทยเนี่ยณพื้นที่นั้นเราก็เปิดทั้งณที่ LA แล้วก็ที่ไทยด้วยนะคะให้ประสานงานกันตลอดเวลาค่ะตอนนี้
นายกครับกรณีเรื่องที่กกตนะออกมาเตือน
ค่ะ
พี่เหยียบนี่นะ
ของอดีตนายกทักษิณกรณีที่ประธานกกตออกมาพูดถึงการเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณอาจสุ่มเสี่ยงนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทางพรรคเพื่อไทยจะปรับอะไรยังไงไหมครับ
จริงท่านทักษิณก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งนะคะแต่ว่าไปในฐานะ <coughs> ผู้ช่วยหาเสียง ซึ่งยังไงจริงๆแล้ว นโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือว่าของรัฐบาลนะคะมันก็มีในเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างตัวดิฉันเองถ้าจะไปในพื้นที่อะไรก็เดี๋ยวดูตามกฎหมายค่ะเอาให้ถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นอย่างนั้นไป
ท่านนายกครับตอนนี้เกิดกระแสคนจีนกำลังแบบว่าหวั่นเรื่องของความปลอดภัยและยกเลิก
เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้
ประชุม
อันนี้เนี่ยจริงๆมันมีตั้งแต่2-3 ปีมานี้นะคะจะมีกระแสในเรื่องของการปั่นในเรื่องของการ ในกลุ่มของคนจีนว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ มีข้อที่เป็นข้อที่ เป็นเรื่องที่ไม่จริงเยอะนะคะซึ่งอันนี้กำชับดีไปแล้วว่า ถ้ามีเนื้อหาแบบนี้ที่ไม่ใช่ความจริงแบบนี้ต้องคอยมอนิเตอร์เลยนะคะเพราะว่ามันทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียนะคะแต่อย่างล่าสุดอย่างที่ดาราจีนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็คือเป็นเรื่องของข่าวลือไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริง แล้วก็ถูกปล่อยข่าวในเรื่องนี้มาสักพักแล้วเพื่อเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอพี่น้องประชาชนด้วยกันช่วยกันร่วมมือนะคะว่าเรามี connection กับประเทศจีนยังไงมีเพื่อนเป็นคนจีนก็ต้องช่วยกันสื่อสารด้วยอันนี้รัฐบาลก็ดูเรื่องนี้อยู่ค่ะจริงๆไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ค่ะขออนุญาตไปก่อนนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพอดีท่านมีภารกิจนะครับ
ก็เป็นการออกมาอัปเดตนะครับจากนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับที่วันนี้นะครับได้มีการเดินทางมาประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งก็ประชุมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยนะก่อนที่จะลงมาตอน 4 โมงกว่าๆนะครับก็มาอัปเดตสั้นๆครับคุณผู้ชมเรื่องของคนจีนนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีการอัปเดตกรณีของคุณซิงซิงเนี่ยสั้นๆแล้วก็บอกว่าเหมือนกับเรื่องนี้เองเนี่ยบางเรื่องเองก็อาจจะมีการปั่นฉะนั้นเนี่ยทุกๆเรื่องที่มีการเผยแพร่ออกมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบด้วยแต่ว่าทุกๆเคสนะครับ3เคสที่เรามีการนำเสนอไปตั้งแต่คุณซิงซิงมากรณีของคุณอู๋นะครับซึ่งเป็นนักศึกษาสาวชาวจีนอายุ 21 ปีหรือว่าคุณหยางนะครับในแบบชาวจีนนะครับทั้งคุณอู๋แล้วก็คุณหยางเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการ ติดตามตัวนะครับโดยเฉพาะทางคุณอู๋นะเพราะว่าทางคุณพ่อเนี่ยเขามาแสดงตัวนะครับแล้วก็เอารายละเอียดมาแจ้งความก็อยู่ระหว่างการติดตามอยู่นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการมาติดตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ3ช่องทางด้านล่างนี้ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ใน TikTok โหนกระแสนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาอัปเดตข่าวสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมาติดตามกับเราแล้วก็จะมีการรายงานสดผ่านทางทั้ง3ช่องทางนี้นะครับส่วนใน Facebook เนี่ยก็จะมีการอัปเดตข่าวเป็นระยะระยะตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ Website โหนกระแส .com นะครับก็เป็นช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะไปอัปเดตข่าวสารไปอ่านได้มีการสรุปข่าวได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับที่สนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าวโหนกระแสนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็วันเด็กแห่งชาติแล้วนะครับเที่ยวให้ สนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยสุขสันต์วันเด็กด้วยนะครับทัพพลพิมลนาถเกษราถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าวโหนกระแสรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสวัสดีครับ สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟินเผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร